สวัสดี ฉันคือตับ ฉันรักคุณนะ แล้วคุณล่ะ รู้อะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง ให้ฉันเล่าให้คุณฟังนะ ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน ฉันสะสมธาตุเหล็กสำรอง รวมทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ หากไม่มีฉัน คุณก็จะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันผลิตน้ำย่อยสำหรับย่อยอาหารให้คุณ หากไม่มีฉัน คุณก็จะสูญเสียอาหารจนไม่มีอะไรเหลืออยู่ ฉันทำหน้าที่ล้างสารพิษ สารเคมี แอลกอฮอล์ เบียร์ ไวน์ และยาต่างๆ หากไม่มีฉัน นิสัยไม่ดีของคุณก็คงฆ่าคุณไปแล้ว ฉันเก็บพลังงานเหมือนแบตเตอรี่ โดยสะสมคาร์โบไฮเดรต กลูโคส และไขมันไว้ให้คุณเมื่อคุณต้องการ หากไม่มีฉัน ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะลดลงต่ำมาก จะทำให้คุณล้มพับไป ฉันสร้างเลือดในระบบต่างๆของคุณก่อนที่คุณจะเกิดเสียอีก หากไม่มีฉัน ก็คงไม่มีคุณอยู่ที่นี่ ฉันผลิตโปรตีนที่ร่างกายของคุณต้องการ เพื่อการมีสุขภาพดีและเจริญเติบโต หากไม่มีฉัน คุณก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ฉันกลั่นกรองของเสีย อากาศ ท่อไอเสียรถยนต์และสารเคมี หากไม่มีฉัน คุณก็จะเหมือนถูกยาพิษโดยมลภาวะเหล่านั้น ฉันผลิตสารที่ทำให้เลือดแข็งตัว ถ้าคุณบังเอิญไปโดนอะไรบาด หากไม่มีฉัน คุณจะต้องตาย เพราะเลือดไหลไม่หยุด ฉันคอยต่อสู้ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคต่างๆโจมตีคุณ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อหวัด ไข้หวัดใหญ่ อะไรก็ตาม ฉันจะน็อกมันให้ตายหมด หากไม่มีฉัน คุณก็เหมือนเป้านิ่งที่รอให้สารพัดโรคโจมตีคุณ อายุของฉันเท่ากับอายุของคุณ โปรดดูแลฉัน เหมือนดังคนที่คุณรัก จากคนที่รักคุณ